สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสมาเม้ามอยกันอีกแล้ว หลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาทุกคน มื้อนี้เมื่อยหลายหลาย ต้องขอโทษขออภัยนะคะ บางเทื่อคลิปก็บ่ทันได้ลงให้เบิ่งหรือว่านู่นนี่นั่นหลายอย่างเนาะค่ะ แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่ยังอุตส่าห์ติดตามกันอยู่ตลอดนะคะ เลิฟทุกคนมากๆ เลยค่ะ บอกตรงๆ ว่าถ้าไม่มี FC ทุกๆ คนที่น่ารักนะคะ เข้ามาชมคลิปแต่ละคลิปก็จะไม่บรรเจิดนะคะทุกคนค่ะ อ่ะ เว้าก็เว้าโลด คือเฮาก็ได้มาเม้ามอยกันหลายเรื่องต่อหลายเรื่องนะคะ อย่างแรกเลย มุ้ยก็สาวสว่างก็อยากจะบอกกันทุกๆ คนว่า การที่เฮามาคุยพบปะกันในลักษณะนี้นะคะ มันก็มีอีกหลายเรื่องเนาะที่สามารถเฮ็ดให้เฮารู้เรื่องการใช้ชีวิตของเมียฝรั่งหลายๆ คนที่อยู่เมืองนอกโดยตรง และก็การที่เฮาไปทำมาหากินนะคะ ในทุกซอกตรอกซอยและก็มุมนะคะ ของเมืองหลวงหรือว่าของทุกๆ ที่ในทั่วโลกเลย เอาทั้งภาษาไทยภาษาอีสานปนไปเนาะค่ะทุกคนค่ะ อ่ะ โดยเฉพาะเรื่องนี้ต้องให้ทุกคนนะคะ ในละแวกเนาะของมาดาม หรือว่าคนที่ตั้งใจว่าจะมาเป็นมาดามโดยตรง ควรฟังดีๆ ก่อนที่จะผันตัวว่า เฮ้ย โลกนี้มีฉันคนเดียว ข้อยสิบ่เฮ็ดงาน ข้อยสิใช้เงินทุกบาททุกสตางค์อย่างที่วาดฝันไว้ เพราะว่าผัวนะคะ ส่งให้ทุกเมื่อทุกเวลานะ อันนี้บ่ได้แคะ บ่ได้แฟะ หรือว่าบ่ได้จงใจที่สิมาเว้าในลักษณะนี้ เพื่อที่จิกกัดของเมียฝรั่งนะ แต่มันเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ทุกคนได้ฟังเนาะ เหตุผลนี้ที่เอามาเล่าเรื่อง เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้รู้ถึงจุดประสงค์ ถ้าคุณไม่รักตัวคุณแล้ว แล้วใครเล่าจะรักตัวคุณ อ่ะ เอาตรงๆ เลยนะ มาเข้าเรื่องค่ะทุกคน ที่เจ็บปากแน่อย่าว่ากันเด้อค่ะ ไปเฮ็ดฟันมานี่ มันบ่ทันได้เข้านะ แล้วก็ยังเจ็บอยู่ บางมื้อข้อยก็ยังกินยาล็อกไว้ เมื่อวานนี่โซมคักนะคะ <laughs> ก็เลยต้องได้เว้าในลักษณะนี้ ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ในการที่บ่สุภาพเป็นบางเวลานั่นเองเนาะค่ะ หน้าตาก็สิครึ้มๆ แน่ เพราะว่าไฟบ่ทันได้นี่ โอ้ย ไฟบ่เต็มพิกัด ก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะนะ เพราะว่าเวลาอยากเล่าก็คืออยากเล่าอีหลี อยากจะให้มันเป็นธรรมชาติในเนื้อหาของเฮามาเล่าสู่กันฟัง เอาแบบธรรมชาติอีหลีนี่ล่ะนะคะ เฮ็ดได้ตอนใดก็คือสิเฮ็ดตอนนั้น เว้าได้ตอนใดก็สิเว้าให้ฟังตอนนั้นโลด จั่งซี้เนาะค่ะ คือจะในลักษณะและก็สไตล์ของสาวสว่างก็เป็นในลักษณะนี้นะคะ เอา ประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ สิ่งที่อยากจะนำเสนอมื้อนี้นะคะ ฟังให้ดีๆ เด้อจ้ะพี่น้องนะ หลังจากผู้หญิงคนหนึ่งเนาะค่ะที่มาอยู่ที่เมืองนอกนะคะ คือผลพลอยได้คือหนึ่ง หน้าตาดี หุ่นดี เพอร์เฟิร์มทุกอย่างนะคะ ดีเบิดทุกๆอย่าง อะ แต่ว่าคือด้วยความรักนะคะของฝรั่ง ด้วยความรักของคุณสามีเนี่ย ก็สปอยผู้หญิงเนาะ สปอยทุกๆเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องแต่งตัวเอย เรื่องการซื้ออยู่ซื้อกิน ไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องทำอะไร เหมือนเขารักเราจริงๆอะ นั่นคือการหลงเหรอค่ะ คือเฮ็ดให้ผู้หญิงเฮานี่เริ่มหลงเจ้าของแล้วว่า ฉันนี่มีจุดดีนะ จะบอกให้ อยากจะแบบว่าไปแซะเมียฝรั่งผู้อื่นว่า เฮ้ย มาเบิ่งฉันนี่เป็นตัวอย่างทำนองนี้นะคะ นี่คือความคิดนะ นี่จุดเริ่มต้น แล้วหลังจากสักพักหนึ่ง การท่องเที่ยวก็จะมาเนาะค่ะ คือใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแล้วไม่พอนะ เที่ยวไทยนี่ก็สิประมาณ 3-4 เที่ยต่อปีทำนองนี้ เงินผัวก็คือคุณชายเขาก็จะน่าจะ คือมีการงานที่ดีนะ สามารถให้เมียไปเที่ยวได้ โดยที่บ่ต้องแบบว่าคิดคำนึงถึงเรื่องอย่างอื่น เพราะว่าฉันมีหน้าที่จ่าย ฉันก็จ่ายให้เธอ ทำนองนี้ เพราะฉันรักเธอมากนะ โปรโมชั่นนะคะทุกคนค่ะ นี่คือต้องเดาสถานการณ์ให้ถูกว่าเขารักเราจริงๆ มันมีโปรโมชั่นช่วงหนึ่งที่แบบสวยหรูมโหฬารอลังการงานสร้างอีหลีเด้ ตรงนั้นถ้าเจ้าตักตวงได้เจ้าก็ตักซะ ถ้าเจ้าตักบ่ได้เจ้าสิเจอเหตุการณ์นี้เป็นโต คิดทบทวนให้ดีเลย หลังจากที่ไปเที่ยวเรียบร้อยเนาะ เรื่องทางบ้านนะคะ ผู้หญิงไทยเราเนี่ยก็คือสำคัญ สำคัญในด้านที่นี้ก็คือว่าเราต้องส่งเสียทางบ้าน นั่นคือมันเป็นประเพณีของคนไทย สิว่าจั่งใด สิแก้ไปหม่องใดล่ะ สิเฮ็ดจั่งใดให้มันถูกต้อง มันก็แก้บ่ได้ คิดยังไงก็คิดไม่ตก เราต้องเป็นคนใดคนหนึ่งในครอบครัว หรือว่าทุกๆคนต้องช่วยกันทำมาหากินแล้วส่งเสียคนเฒ่าคนแก่ที่บ้าน หรือว่าพ่อแม่เรานั่นเองนะคะ นี่คือประเพณีไทย ข้อยถือว่าจั่งซั้น แล้วบาดนี้ก็ส่งเสียนี่ก็คือเงินคุณสาให้ ซื้อของก็คุณสาให้แหละ แล้วไปเที่ยวไปนู่นนี่นั่นนี่ โดยที่คุณแบบว่า คือบ่ได้คิดอะว่ามื้อใดมื้อหนึ่งมันสิเจออิหยังบ้างเนาะ ก็ด้วยความที่เราเลินเล่อ สิว่าเลินเล่อเลยก็ได้นะคะ ที่แบบว่าข้อยอยากจะเว้าให้ฟังว่าข้อยได้ผัวดี อันซื้อนั่นซื้อนี่ให้ข้อย แบบว่าทั้งเฮือนทั้งบ้านทั้งรถ ทุกอย่างได้หมดเลย กับเมียไทยเที่ยนี่ก็โพสต์ขึ้นสเตตัสแบบมโหฬารแบบสวยหรูเลยแหละนะคะ คือนี่คุณต้องดู คุณต้องดูทำนองนี้ ปรากฏว่า พอในช่วงระยะเวลาหนึ่งทุกคนขา กลับคืนมา มาอยู่เมืองนอก แล้วก็คือมาเห็นเมียฝรั่งทั่วๆไป เขาใช้ระยะเวลากับการใช้ชีวิตคือจั่งซุมเฮานี่แหละ อะ เว้าถึงเรื่องเราๆ นี่แหละ ไปทำมาหากินตื่นตั้งแต่เช้า ไปอิหยังเฮ็ดงานแต่เช้าแท้ บ่มีเวลาให้เจ้าของปานนี้ เสื้อผ้าหน้าแพรผมเผ้ายุ่งเหยิงขนาดนี้ ผัวบ่ให้อิหยังซะบ้างติ ทำนองนี้เนาะค่ะ ด้วยความที่เฮาเป็นเมียฝรั่งคือกัน เฮาก็บอกแค่ว่า เออ ก็แม่นอยู่ เขาก็ให้บ้าง แต่ว่าก็บ่ได้ให้หลาย ให้เทื่อละหน่อย พอได้กินขนมขนมแค่นั้นล่ะ ค่าน้ำมงน้ำมันเฮาก็ต้องได้เติมอีกคู่มื้อคู่เดือนนะคะ เพราะว่าเฮาต้องใช้ระยะทางเป็นการพิสูจน์เวลาเฮาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เพราะฉะนั้นแล้วบางเทื่อข้อยก็อยากซอยเจ้าของ ก็เว้าในเชิงนี้แม่นบ่คะ แล้วหลังจากนั้นความสวยหรูนะคะ มันจะดูแพงหรือหวือหวา มาฟังจุดนี้ตรงๆ เลยนะคะ คือกลับเมืองไทยไปซื้อเฮือนไว้แม่นบ่ อย่าลืมนะว่าฝรั่งมีนิสัยนี้นะคะทุกคน ทุกอย่างที่เขาทำหรือว่า planning เอา ทำทุกอย่าง การใช้จ่ายทุกอย่าง จดบันทึก บันทึกทุกเนื้อหาลงบนกระดาษแผ่นใดก็ตามที่มันเขียนลงละเอียดยิบ เออ นี่ล่ะ คือเฮาลืมคิดพ้อ ชะล่าใจเด้ ข้อยชะล่าใจเพราะหยัง เพราะว่าผัวข้อยทำหน้าที่เหมือนกับเขารักเรามากจริงๆ เขาดูแลเราเหมือนกับเจ้าหญิงอะ ในนวนิยายหรือว่าในนิทานปรัมปราทำนองนั้น เออ จู่ๆ มามื้อหนึ่งทุกคนขา ผัวอาจสิไปติดสาวทางใดข้อยก็บ่รู้นะ กลับมาผัวบอกว่า ผมให้ในสิ่งที่คุณอยากได้ ผมให้นะ แต่ตอนเนี้ยรู้สึกว่า ผมกับคุณน่ะ มันไม่ใช่เนื้อคู่กันแล้ว ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากจะอยู่กับคุณแล้ว เราเลิกกัน ขอเลิกดื้อๆ ขอเลิกดื้อๆ แล้วบ่พอนะ สิ่งที่คุณได้รับจากเขา อย่าลืมนะ นี่คือข้อสำคัญเลย ไอ้สิ่งที่เฮาขอเขานี่ล่ะ ได้นาฬิกา กระเป๋า หรือว่าบ้าน รถยนต์บ่ หรืออิหยังทุกอย่างที่เขาแพลนให้คุณเรียบร้อยตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ได้รวมค่าเงินร่ำเงินเดือนนะคะ ทุกคนคะ เงินเดือนพ่อแม่นั่นเขาบ่ได้เอาอยู่ก็จริง แต่ว่าอะไรที่เป็นทรัพย์สินที่เขาทุ่มเทแบบคือสุดประหลอดนะให้คุณนะ มันเรียกคืนหมดทุกบาททุกสตางค์ บ่ได้ให้เจ้าได้คิดพิจารณาเลยล่ะจ้า นี่แหละคือชีวิตเมียมาดามโดยตรงเลยนะคะ นี่คือประวัติความจริงเลยที่คุณต้องควรรู้นะคะ ว่าชีวิตสวยหรูมันเป็นแค่ช่วงโปรโมชั่นครั้งแรก ถ้าเจ้าบ่ฮู้จักทิศทางลมในการทำมาหากิน บ่ได้ว่าแต่ข้อยแต่งตัวนู่นนี่นั่น ผัวข้อยซื้อให้ โอ้ย ของแบรนด์นงแบรนด์เนมมันเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยนะ พอมีหนำซ้ำนะ ถึงเวลามีปาร์ตี้นะทุกคนค่ะ เป็นสายเปย์ค่ะ อีเป็นสายเปย์นะคะ จ่ายได้หมดทุกอย่าง หลังจากนั้นล่ะ คือผัวมาบอกเลิกแล้วบ่ได้อิหยังจักบาทจากเขานี่ อยู่จั่งใดล่ะคะ บ้านทั้งหลัง เขาบอกว่าฉันเอาไปไม่ได้ใช่ไหม ฉันไม่สามารถขายได้ใช่ไหม ที่ดินก็ ที่ดินขายได้นี่ บ้านไม่สามารถขายได้ใช่ไหม ไม่มีใครเอา ที่ดินขายได้ไม่เป็นไร บ้านก็ทุบลงตั๋วทุกคนค่ะ ผนังแม้แต่ขนาดว่าจะพิงฝาเดียว มันก็บ่ให้เอา มันทุบซะให้ละเอียดเลยล่ะ ประวัติอันแสนสาหัสและก็เจ็บปวดของมาดามนะคะ นี่คืออยากจะบอกให้ฟังเลย ถ้าเจ้าบ่ได้ฮู้จักว่าการใช้ชีวิตคือคนธรรมดาทั่วๆ ไปที่เขาอยู่กัน ปฏิบัติโตเยี่ยงคุณหญิงคุณนายนะคะ เข้าใจนะว่าบางคนนี่เขาได้ full option จริงๆ เขาจะบ่มีคำว่าโปรโมชั่น หรือว่าเขาสิบ่มีคำว่าวันแตกหัก นั่นคือกรณีของผู้หญิงผู้หนึ่ง แต่มันไม่ใช่ว่าล้านคนจะมีเพอร์เฟกต์ทุกๆ คน มันจะมีแค่ 1 ในล้าน มันไม่ใช่ 1 ใน 100 นะคะ ที่จะเจอแบบนั้น แต่สำหรับมาดามคนนี้ ความสวยหรูก็หายวับไปกับตา เรื่องแบรนด์นงแบรนด์เนมนะคะ ต้องได้คืนเขาหมดเลย มีแล้วเพิ่นสะสมเด้ สะสมไว้กินยอดตับเพิ่น ทุกคนคะ แม่นข้อย ความคิดข้อยก็สิเฮ็ดจั่งซั้นคือกันนะ แต่ว่าอย่าลืมว่าทุกอย่างที่เขาให้คุณน่ะ เขาจดรายชื่อไว้เบิดแล้วล่ะ แล้วเวลาแต่งงานนะทุกคนคะ บางอย่างถ้าคุณไม่เข้าใจในภาษาของเขานะคะ รายชื่อไว้ข้างหลังภาพปุ๊บนะ คุณมีกะละมังถังแตกใบไหนเอามานำนั่น คือนั่นล่ะของที่คุณจะได้รับกลับคืน ไม่ได้จกตา นี่คือสภาพความเป็นจริงของบรรดาเมียฝรั่งนะคะ มาดามที่จะต้องเจอกันหลายราย แล้วปรากฏว่า บ้านที่เคยอยู่แบบดูแพงที่เมืองไทย มีสระว่ายน้ำ มีที่นั่งเล่น มีสวนใหญ่ๆ นะคะ มีแบบว่าครบครันน่ะ กลายเป็นแค่ซากสับปะรังเคตัวหนึ่ง คือมีแต่เศษปูนทั้งนั้น ที่ฝรั่งแบบว่าให้ทางบริษัทไปทุบทิ้ง เขาจ้างไปเลยไปทุบทิ้งนี่ ในเมื่อเขาบ่ได้ เขาก็คือต้องเฮ็ดจั่งซั้นนะคะ ถามว่าเขาทำได้ไหม เฮ็ดได้เด้อค่ะ อย่าลืมนะ กฎหมายไทยเรามีควบคุมด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีควบคุม เขาให้สิทธิต่างชาติด้วยนะ ไปอ่านเบิ่ง ไผอยากจะรู้อิหยัง หานะคะ พี่กรูรู้หมดนะคะ ทุกคนค่ะ บางเทื่อมันสิมีบอกไว้เลย แต่ว่าอันถ้าเป็นข้อยเนาะ ข้อยก็อาจสิคิดในลักษณะเดียวกันกับเมียฝรั่งผู้นั้นก็ได้ว่า ถ้าผัวให้แล้วทำไมอะ why not โลดนะคะ คือกูก็ต้องใช้ตามที่กูต้องการแหละ จำนวนเงินบ่ต้องนับ จำนวนการที่เขาให้มานี่เป็นหลักทรัพย์เนี่ย โห มากโขเลยนะ อเจ้า แต่เจ้าบ่สามารถรักษามันไว้ เพราะเจ้าคิดว่าคำว่ารักของฝรั่งที่ให้คุณไปนี่ เขารักจริงจังมาก เขาแบบว่าบูชาคุณไว้เป็นผู้หญิงคนเดียวของเขาในชีวิต เจ้าอย่าฝัน คิดแค่ว่ามื้อนี้นอนนำกัน มื้ออื่นเขาหนีไป หนีไผหนีมัน โดยที่ว่าเราเป็นแค่เพื่อนกัน เขาบอกเฮาแค่ส่ำนี้ เชื่อข้อยบ่ ตัวนี้มันเป็นแค่แบบพื้นฐานของทุกคนต้องรู้จัก ถ้าผู้ใดมีผัวฝรั่งอยู่กับคนแบบว่าตาสีน้ำเงินนี่ หน้าตาแบบผิวขาวเนียนดูหล่อนะคะ หล่อนะ หล่อล่ำบึกอะไรของเขา แล้วแต่จะเบิ่งลักษณะภายนอกภายในของเขา นี่คือควรคิดพิจารณาดีๆ นะคะ อย่าลืมว่าอายุของเฮามันก็ไปเรื่อย แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของสภาพของผู้หญิงเฮาก็เปลี่ยนไปเรื่อย แต่ถ้าเฮาคิดแค่ว่า เออ เฮาไปฟิตไปเฟิร์มทุกอย่าง มันก็สิอยู่คงที่อยู่นะคะ แต่ความรักของผู้ชายน่ะ มันไม่ได้เท่าเทียมไว้เสมอภาคนะคะทุกคนค่ะ เขาต้องการอยากเสพ เขาต้องการอยากจะรู้ เขาต้องการอยากจะทำทุกอย่าง สิ่งที่เขาคิดพิจารณาไว้ แฟนตาซีเขามีนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มี เพียงแค่เขาไม่ได้บอกเรา พ่อแม่อยากได้หยังส่งให้ พี่น้องป้องปายอยากได้หยังส่งให้ โดยที่มื้อใดมื้อหนึ่ง เวลาเจ้าเจ็บมา เจ้าลืมว่า เจ้าบ่เซฟหยังสักอย่างไว้จักบาทเลย หนัก แล้วผู้ชายไปพังบ้านลงเบิดล่ะทุกคนค่ะ บ้านอันแสนสุข บ้านอันแสนหรรษา ในช่วงระยะเวลาเป็นเจ้าหญิงนะคะ ในนวนิยายนะ มันก็หายวับไปในโลก มานั่งจ่มพุ่มๆพวยๆ น้ำตาไหลซิบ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  สิ่งที่เฮ็ดได้ ได้อยู่เพิงหมาแหงน เฮือนซานที่เคยแบบอยู่ได้อยู่แบบสวยหรูหรา เสื้อผ้าหน้าแพรที่เคยได้ใส่ของดีๆ ก็กลับเปลี่ยนไป ไปใส่เสื้อยืด ใส่ผ้าถุงซะ เพราะอะไร คิดเบิ่งดีๆ เด้อ นี่ล่ะ ข้อยพยายามเว้าหลายต่อหลายคลิปนะคะ ว่าคนไทยเฮาเนาะค่ะ มันมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียอยู่ในตัวอยู่แล้ว บ่ว่าแต่ผู้หญิงคนไทยดอก ทั่วโลก ทั่วโลก คำว่ามนุษย์นะคะ มันไม่ได้ 100% 100% น่ะ เขาเขียนแค่อยู่ปลายปากกาหรือการพิมพ์ลงไปซื่อๆ อันที่จริงแล้วมันไม่มีอะไร 100% ร่างกายของเฮาถ้าเฮ็ดงานหนักเกินไป มันก็ทรุดโทรม มันก็เจ็บผุพัง มันก็ต้องเป็นตามกาลเวลาของมันคือกัน คำว่าเมียฝรั่งนี่ มันก็บ่ได้อยู่ 100% ตลอดกาล เห็นปัญหาหยุ่งๆ หยาๆ นะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ บ่ว่าแต่ข้อย บ่ว่าแต่ผู้อื่น เฮาควรที่จะเป็นผู้หญิงผู้หนึ่งนะคะ ที่ก้าวขาออกมาบอกเขา ว่าข้อยก็อยากจะเฮ็ดเพื่อให้ข้อยได้ดูแบบได้อยู่ดี แล้วก็อยู่แบบว่ามีคุณค่าเกิดขึ้น อยู่แบบว่า เออ ข้อยก็รู้ เจ้าก็รู้ จั่งซี้ ผู้ชายเขาต้องการจุดนั้น แต่นี่ก็คือแบบว่าพังสลายนะคะ ของมาดามท่านนี้เนาะ ก็คือพังสลายไปเลย บ่รู้ว่าสิฟื้นโตจั่งใด ทุกอย่างที่ฝันไว้นะคะ ก่อนที่จะแบบว่า ก่อนช่วงระยะเวลาที่ผู้ชายไม่ได้แก่นะ ผู้ชายกำลังแบบ เขาเรียกว่าฮึกเหิมน่ะ มันบ่ได้ว่า ถ้าผู้ชายประมาณ 45 ถึง 50 45 50 55 ไม่แก่นะคะ เขาเรียกว่าเขากำลังเริ่มค้นหา เอาตรงๆ ให้ข้อยเว้าให้ฟังแปนๆ โลด แล้วถ้าผู้ชายที่เขาเริ่มทรงโตแล้วนะ ถ้าอายุประมาณ 59 60 61 62 เขาเริ่มสิบ่ต้องมาคุยกับเจ้าหยังหลายความ แต่ว่ามันก็บอกบ่ได้อีก เพราะว่าเลือดลมมันขึ้นมันลง ผู้ชายเขามีวันเวลาที่เขากำหนดให้คุณด้วย ข้อยถึงบอกไว้ตั้งแต่คลิป โอ๊ย แต่ว่าข้อยบ่แน่ใจว่าคลิปที่เท่าใดนะ ที่ข้อยเคยเว้าให้ฟังคักๆ เลยเป็นแปนว่า ผู้ชายเขาอยากได้เฮา เขาก็อยากได้กะทักกะทันนะคะ เวลาเขามักเขาก็มักเป็น คือจั่งอิหยังกระเด็นเข้าตา แต่เวลาเขาซัง เขาบ่เอา เขาบ่หันหน้าไปเบิ่ง เขาบ่คุย เขาเห็นเป็นสายลมและอากาศไปเลย เป็นจั่งซั้นนะ จั่งใดข้อยก็อยากจะรู้นะคะ ว่าความคิดของเจ้าตอนนี้มาฟังแล้วนะ รู้สึกจั่งใด ด้วยคำว่ามาดามนี่ล่ะ มีราคานะ มีคุณค่าต่อจิตใจของเมียฝรั่ง แต่คำว่ามาดาม มันเป็นแค่นามที่เขาตั้งสมมุติขึ้น มันเป็นแค่การเว้าที่เฮาสมมุติกันขึ้นว่า คุณมีค่าแล้วก็คุณมีราคา หญิงที่ดีที่สุดเขาบ่จำเป็นต้องมาเว้าหยังหลายความ ผู้ชายเขาสิบอกเจ้าเอง ผู้ชายเขาสิบอกให้ผู้อื่นฟังเองว่าผู้หญิงคนนี้มีราคาแล้วก็มีค่าเท่าไหร่ นี่ล่ะค่ะ คลิปนี้นะคะ อยากจะฝากไว้ให้บรรดาเฮาเมียๆ นะคะ หรือว่าผู้ใดนะคะที่บอกว่าฝรั่งน่ะ คิดไว้แล้วว่าฝรั่งต้องรักเราจนถึงวันตาย ฟังจบแล้วคุณจะได้เนื้อหาจั่งใด ตัดสินใจเอาเด้อค่ะ สาวสว่างก็ได้แค่มานั่งเว้า มานั่งเอาความหวังดีนะคะ มาบอกไว้เป็นเนิ่นๆ นะคะ เพราะหยัง ประสบการณ์หลายๆ เรื่องมันเล่าให้เฮานี่ล่ะ โตเฮาเอง เริ่มที่จะมาค่อยๆ ซาบซึม เขาเรียกว่าซึมซับ ซาบซึม ซึมซับนะคะ แล้วก็ส่งต่อให้พี่น้องได้รับรู้นะคะ ว่ามันมีเหตุการณ์นี้เป็นยังไง เมื่อคุณมาอยู่คุณจะอยู่ยังไง เดี๋ยวเราไปฟังคลิปต่อไปนะคะ ว่าสาวสว่างสิเอาอิหยังมาเล่าสู่ฟัง คลิปนี้นะคะ เป็นอุทาหรณ์สอนใจ เล่าให้สาวๆ นะคะ หรือว่าคนที่กำลังเตรียมตัวว่าเป็นมาดามนะคะ ผู้ใดคิดว่าผัวเจ้ารวยและส่งเสียเจ้าได้ โดยช่วงนี้นะคะ ถ้าตักตวงได้ก็ตักไว้ซะนะคะ น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ ถ้าน้ำลดแล้วเจ้าสิไปงมๆ เซาๆ ขาเจ้าก็สิซี้แก่แด่ขึ้นเทิงฟ้านั่นล่ะค่ะนะคะ หาจุดยืนบ่พ้อเนาะ นี่คืออุทาหรณ์สอนใจไว้ให้อันสาวไทยเฮาเนาะค่ะทุกคนค่ะ จั่งใดก็ตามเนาะ ความหวังดีเฮาก็มาส่งต่อกันเรื่อยๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะทำงานนะคะ อย่างมีความสุข และก็รักษาสุขภาพให้อยู่รอดปลอดภัย สู่ผู้สู่คนทั่วโลกเลยเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ ห้ามพลาดชมคลิปถัดไปเด้อจ้า วันนี้นะคะ สำหรับวันนี้เนาะ สาวสว่างก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะ ไปพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ